สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ผมเรื่องราวแห่งโลกประวัติศาสตร์ในวันนี้ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงรายการ History World ของเรานะครับ ประวัติศาสตร์ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยน่าจะเป็นประวัติศาสตร์สงคราม การทหารอาวุธซะมากกว่า แต่ในวันนี้เนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยมันมีเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับที่มันถูกพัฒนามาตั้งแต่ประวัติศาสตร์เลย และเรียกได้ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็อยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกคนเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของเกมนั่นเองท่านผู้ชมเคยรู้บ้างไหมว่าเกมเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง มันเกิดขึ้นมานานหรือยังทำไมมันถึงแบบเติบโตได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้ และเรียกได้ว่าคำว่าเกมเนี่ยนะครับผมถ้าจำกัดความคำว่าเกมจริง ๆ แล้วกับวิดีโอเกมเนี่ยมันต่างกันยังไงครับ ในวันนี้แหละเราจะมาหาคำตอบกันนั่นเอง ซึ่งถ้าพูดกันตรงๆนะครับผมคอนเซปต์ของคำว่าเกมเนี่ยมันมีมานมนานเป็นพันปีแล้วนะครับผมแต่สิ่งที่เราจะมาพูดกันในวันนี้เราจะเน้นไปที่วิดีโอเกมกัน เพราะว่าเกมเนี่ยมันหมายถึงการละเล่นครับ การวิ่งไล่จับก็นับเป็นเกมถูกไหมการเตะฟุตบอลเนี่ยก็เป็นเกมกีฬาถูกปะมันนับได้หมดเลยนะครับผมอะไรที่ให้ความบันเทิงกับเราเนี่ยก็ถูกจัดว่าเป็นเกมได้หมดนั่นแหละครับ ซึ่งแน่นอนพอเราพูดถึงเกมแบบ physical ไปแล้ว อันเนี้ยมันไม่มีจุดตายตัวมันไม่มีจุดแน่นอนว่าเฮ้ยมันเริ่มตั้งแต่ตอนไหนกันแน่ แต่ถ้าเป็นเกมแบบวิดีโอเกมเนี่ยเราสามารถย้อนไปดูประวัติ ย้อนไปหาประวัติของมันมาได้และในวันนี้แหละครับผมเราจะมาเริ่มดูกันว่าวิดีโอเกมเนี่ยมันสร้างขึ้นในช่วงยุคไหนแล้วมันเติบโตมายังไง โดยเรามาเริ่มที่การสร้างวิดีโอเกมครั้งแรกดีกว่าครับมันถูกสร้างมาในไหนในคอมหรือเปล่าที่เราเล่นกันปกติหรือใน PlayStation เรามาดูคำจำกัดความของมันกันก่อนดีกว่าครับคำว่าวิดีโอเกมเนี่ยมันหมายถึงเกมอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองครับที่ถูกออกแบบและสร้างขึ้นมา เพื่อให้ตัวของมนุษย์เนี่ยสามารถเล่นกับมันได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นจอทัชสกรีนหรือว่ามีปุ่มกดก็ตาม ซึ่งในยุคแรกๆเนี่ยก็จะเป็นจอแล้วก็มีปุ่มให้เรากดถูกไหม ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะครับผมมันยังไม่ได้มาถึงยุคที่เราเล่นเกมในคอนโซลเป็นทีวีที่เราเห็นนะเกมในยุคแรกๆเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่ามันจะเป็นเครื่องเกมที่เอาไว้เล่นเกมเกมนั้นเกมเดียวเนี่ยแล้วเป็นเครื่องวงจรขนาดใหญ่เลยนะครับซึ่งในยุคแรกนะครับผมที่มีการบันทึกในการสร้างวิดีโอเกมครั้งแรกขึ้นมาเนี่ยนะครับในวันที่ 14 ธันวาคมปี 1948 นะครับผมโดยในเอกสารเนี่ยนะครับผมได้ใช้คำว่าอุปกรณ์บันเทิงที่ใช้หลอดรังสีแคโทดนะครับผมคือแบบว่ามันยังไม่ได้มีคำจำกัดความเลยว่าอ๋อนี่คือเครื่องเล่นเกมนะมันเก่ามากๆขนาดนั้นในยุคนั้น เราต้องนึกภาพก่อนว่าคนในยุคนั้นมันไม่ได้รู้จักวิดีโอเกมอย่างทุกวันนี้ ซึ่งเกมที่ถูกสร้างมาในยุคแรกๆเนี่ยนะครับผมก็จะมีเกมนะครับดังๆ มากมายเลยที่หลายคนที่เคยเรียนเกี่ยวกับประวัติมาเนี่ยก็น่าจะเคยได้ยินครับอย่างเครื่องนิมรอดนะครับผม ซึ่งมีน้ำหนักเนี่ยเป็นพันกิโลเลยนะ เครื่องเล่นเกมยุคแรกอะโหดขนาดนั้นเลย แล้วต่อมามันก็ได้มีการสร้างเกมอื่นๆขึ้นมานะครับผมอย่าง OXO นะครับหรือว่า XO นั่นเองมันคือ OXO นั่นเองครับก็เป็นเกมง่ายๆนะครับผมหรือว่าเกม Tennis for Two เนี่ยก็เป็นเกมง่ายๆเหมือนกัน ซึ่งแบบว่าไอ้พวกนี้เนี่ยเห็นว่าเป็นเกมง่ายๆแบบนี้นะครับผมแต่มันสร้างยากมากๆในยุคนั้นนะอย่างเกม Space War เนี่ยนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเกมที่แบบว่า basic สุดๆเลย ลองดูกันใน footage สิครับผมมันดูเป็นเกมที่ไม่มีอะไรเลยถูกไหมครับ แต่ในปี 1961 เนี่ยนะครับผมเครื่องเล่นเกมนี้เนี่ยมีราคามากกว่า 100,000 ดอลลาร์นะแล้ว 3 ล้านบาทในยุคนั้นเนี่ยมันมากกว่ายุคนี้เยอะมากๆเลย เราได้ลองคำนวณกันมาแล้วนะครับผมโดยเราได้แบบว่าคำนวณค่าเงินเฟ้อต่างๆเนี่ยนะครับ100,000 ดอลลาร์ในปี 1961 ประมาณ 3 ล้านกว่าบาทเนี่ยนะครับผมจะมีมูลค่าสูงขึ้นนะครับผมถึง 774% เลยนะครับเท่ากับว่าไอ้ 100,000 ในวันนั้นนะเท่ากับประมาณ 874,856 ดอลลาร์ในวันนี้ ตีทุ่นๆเลยก็สัก 20 ล้านนะครับผมเจ้าเครื่องนี้ท่านผู้ชมคิดดูเราจะเล่นเกมเกมหนึ่งต้องจ่ายตังค์ถึง 20 ล้าน เพื่อจะได้เล่นเกมเกมเดียวแล้วมีเครื่องที่ใหญ่มากๆมาอีกด้วยแต่ไอเกมพวกนี้เนี่ยมันเป็นเกมแบบแรกนะที่ยังไม่ได้เข้าสู่ตลาดนะครับก็ไม่ได้มีการเอามาขายกันแบบโจ่งแจ้ง หรือขายกันแบบว่าโอ้โหใครๆก็เข้ามาซื้อได้เลย เกมเนี่ยก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างช้าๆนะครับผมจนเกมเกมแรกที่ถือว่าเป็นแบบบิดาแห่งเกมที่ดังที่สุดเลยนะครับผมก็ได้ออกวางขายนะครับและนั่นก็ถูกนับเป็นหนึ่งใน9ประวัติศาสตร์สำคัญของวงการเกมนั่นก็คือเกมปองนั่นเองครับและพอมันออกมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าดังเป็นพลุแตกเลยนะแต่ในเวอร์ชันแรกเนี่ยนะครับผมยังออกมาในแบบตู้เกม arcade เท่านั้น และในเวลาต่อมาในปี 1974 เนี่ยก็ได้ออกเวอร์ชันสำหรับเอาไปเล่นที่บ้านมานั่นเอง ตอนแรกเป็นตู้ที่ให้คนไปกดไปหยอดเหรียญอะไรแบบนี้นะครับ หลังๆก็มาเป็นบ้านก็เรียกได้ว่าเริ่มมีพัฒนาการที่เร็วขึ้นแล้ว จากตอนแรกอยู่ในห้องแลบของนักวิทยาศาสตร์ สักพักหนึ่งนะครับผมกลายเป็นเหมือนยุคเกม arcade ยุคตู้เกม แล้วทีนี้เนี่ยพอเริ่มมีเวอร์ชันที่บ้านเนี่ยเกมคอนโซลก็ได้เริ่มถือกำเนิดขึ้น ต่อจากนั้นนะครับผมการแข่งขันเนี่ยก็ได้รุนแรงมากๆนะในตลาดวิดีโอเกม ทางญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้เริ่มเข้ามาในตลาดนี้แล้วนะครับผมเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะปัจจุบันนี้เนี่ยญี่ปุ่นก็เป็นมหาอำนาจด้านเกมของโลกใบนี้เลยนะ และมันก็ได้มีเกมออกมานะครับนั่นก็คือหนึ่งในเกมที่ดังที่สุดในโลกที่สร้างยุคทองให้กับยุค arcade เลย นั่นก็คือเกม Space Invader นั่นเองครับผมมั่นใจเลยว่าหลายๆคนที่เป็นเด็กรุ่นผมเนี่ยก็ต้องเคยเล่นแหละครับผมมันเป็นเกมที่แบบว่าโอ้โหมัน basic แต่มันคุ้นหูคุ้นตาเราเป็นอย่างมากเลยครับเรียกได้ว่าเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จที่สุดเกมหนึ่งในประวัติศาสตร์วงการเกมเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเจ้า Space Invader เนี่ยนะครับผมเป็นเกม arcade ที่ขายดีอันดับ 2 ตลอดกาลเลยนะครับผมแบบว่าอันดับสูงสุดเลยอันดับ 2 สุดของแบบตลอดกาลเลยมันเยอะมากจริง และด้วยความสำเร็จของ Space Invader นะครับทำให้คู่แข่งเนี่ยก็ต้องออกเกมแนวเดียวกันมา ที่เรียกได้ว่าใกล้เคียงกันมากๆนะครับผมนั่นก็คือ Asteroid นั่นเองครับก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จมากๆอีกเกมหนึ่งและช่วย boost วงการวิดีโอเกมขึ้นได้อีกมากมายเลย โดยเจ้า Asteroid เนี่ยนะครับผมขึ้นไปอันดับ 6 ของเกม arcade ที่ขายดีที่สุด และต่อจากนั้นครับวันเวลาก็ได้ผ่านมานะครับผมพอเราได้เข้าถึง ยุค 80 นะครับผมก็เรียกได้ว่าความเป็นสีสันอะไรต่างๆเนี่ยเริ่มเข้ามาสู่โลกของวิดีโอเกมแล้วเพราะก่อนหน้านี้หากเราสังเกตดูมันจะเป็นเกมที่จืดชืดมากๆเลยถูกไหมครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมพื้นหลังดำๆที่เรียกได้ว่าไม่ได้มีสีสันอะไรนะครับผมและการมาถึงของเกมสีนี้เองนะครับก็ทำให้เกิดเกมสำคัญเกมหนึ่งของโลกขึ้นมานั่นก็คือ Pac-Man นั่นเองครับ Pac-Man นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับผมของวิดีโอเกมเรียกได้ว่าพอเป็นเกมมีสีเนี่ยความน่าเล่นนะครับผมก็ยิ่งเพิ่มเข้าไปใหญ่ครับผมทำให้ Pac-Man เองเนี่ยนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากโดยในตอนแรกจริงๆเนี่ยมันไม่ได้จะชื่อ Pac-Man นะแต่มันจะชื่อ Puckman ต่างหากนะครับผมแต่สุดท้ายเนี่ยก็ได้เปลี่ยนชื่อนะครับและต่อจากนั้นเนี่ยก็วิดีโอเกมเฟื่องฟูเลยถูกไหมพอมีสีมีอะไรเข้ามาเนี่ยโอ้โหมันเปิดความคิดสร้างสรรค์เปิดโลกขึ้นได้อีกมากมายนะครับผมและต่อจากนั้นเอง Nintendo นะครับผมก็ได้เปิดเกม Donkey Kong นะครับผมมาในปี 1981 ซึ่ง Donkey Kong เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง mark สำคัญในวงการวิดีโอเกมครับเพราะว่ามันเป็นเกมแรกเลยนะครับผมที่มันจะมี storyline ครับไม่ได้เป็นเกมแค่ว่ามากดเล่นแล้วจบเลยอะไรแบบนี้คราวนี้มีเนื้อเรื่องมาแล้วครับและเนื้อเรื่องในเกม Donkey Kong เนี่ยก็เป็นจุดกำเนิดของ Mario ด้วยนะและต่อจากนั้นเนี่ย Mario อะไรต่างๆก็ได้ออกมาแล้วยึดตลาดเกมไปหมดเลยนะครับซึ่งเกมเนี่ยก็เริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆนะมีเนื้อเรื่องมีการเปลี่ยนมุมมองมีมุมมองใหม่ๆมาบ้างครับผมมีมุมมองแบบ third person นู่นนี่นั่นนะครับผมพัฒนาอย่างรวดเร็วเต็มไปหมดนะครับจากเครื่อง arcade ก็เริ่มย้ายมาสู่เครื่องคอนโซลเครื่องคอนโซลจากนั้นก็มาที่คอมนะครับผมคอมเสร็จปุ๊บไปเครื่องคอนโซลแบบพกพานะครับแล้วก็โอ้โหเรียกได้ว่าพัฒนากันแบบไร้ขีดจำกัดจนถึงทุกวันนี้อย่างที่เราได้เห็นกันเลยก็เรียกได้ว่าเกมเนี่ยพัฒนามาไกลมากๆนะครับและหากใครอยากเห็นการเปรียบเทียบของการพัฒนาการเกมที่มันเห็นได้ชัดจริงๆเนี่ยก็ลองมาดูได้นะครับผมในช่องใหม่ของเราอย่างช่อง Gaming World นะครับเราได้ทำไปแล้วอย่างเปรียบเทียบภาคเก่าของ GTA กับภาคใหม่เป็นยังไงเดี๋ยวเราจะทำเปรียบเทียบอะไรพวกนี้มาให้อีกมากมายอย่างแน่นอนนะครับและนี่ก็คือประวัติแบบย่อๆครับผมของวงการเกมว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงแต่ในตอนนี้เนี่ยเราขอบอกก่อนว่าประวัติเกมอ่ะมันยังไม่จบแค่นี้อันนี้มันเป็นแค่ประวัติส่วนของจุดเริ่มต้นว่าอ๋อมันเริ่มมาจากนี้พัฒนาเป็น arcade เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมีประวัติเฉพาะของแบบว่าค่ายเกมนี้บ้างประวัติเฉพาะของเกมนี้ออกมาอีกนะครับยังไงถ้าท่านผู้ชมชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ